สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
พบกับช่อง
Onging Channel
เบา
วันนี้นะคะหนูก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสกุชชี่ TikTok สกุชชี่ TikTok นั่นเอง
มันเป็นยังไงสกุชชี่
อ่า
TikTok
ก็คือเหมือนเราแบบทำขึ้นมาเองเลยแบบเป็น ดี ไอ วาย
เขาเรียกว่าสกุชชี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะว่ามันได้
มันบีบได้ก็เลยเรียกสกุชชี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับใครที่อยากทำของเล่น
ก็
อย่างประหยัด
ทำได้เพราะว่าอุปกรณ์น่าทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้ว
อ่ะ อุปกรณ์หนึ่ง
สกอตเทป
สอง
ครันคลาย
สาม
pepper
อย่าถามเยอะกว่านี้นะ ไม่รู้ละ
เอ้ย
อุ้ยเสียงดัง คือปกติเนี่ยกระดาษนะคะ เห็นต่างคนต่างประเทศเขาใช้กระดาษทิชชู่ ที่ใช้ในห้องน้ำ
เออ
แบบใช้แล้วแล้วก็มา
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ เขาใช้กระดาษทิชชู่ทำแต่ว่าเขาบอกว่าลูกเก่งไงเขาบอกว่าลงกระดาษทิชชู่
เออ
ซึ่งเราไม่สามารถ
วาดได้เพราะว่าเราลูกเก่ง
เราก็เลยปริ้นมาค่ะ
เป็นรูป TikTok แล้วก็มีปีก
เป็นรูป TikTok ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่การกระบวนการทำของเล่น เอาหัวกลับ กระบวนการทำของเล่น ใครอยากอาจจะวาดเป็นตุ๊กตาก็ได้นะ หรือว่าอาจจะวาดเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ
ว่าเป็นรูปหน้ายิ้มอิโมจิอะไรก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้หมดค่ะ แล้วก็มาบีบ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 อย่างนี้เนาะ มาเรามาสู่ขั้นอ๋อยังไม่จบ เราก็จะมีใยค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าบล็อก เอ้ยมันไม่ใช่กล่องนี่หว่า
อันนี้มันตัวซองการกระแทก
อันเนี้ยมันจะเป็นสำลีเอาไว้เช็ดหน้า เอ้ยไม่ใช่ อ๋อนุ่น
ไม่ใช่เขาเรียกใยโพลีเอสเตอร์
โหทุกอย่าง
เอามายัดไว้ข้างใน
เหมือนแอนที่ยัดในตุ๊กตาให้มันนิ่มๆอ่ะ
ใช่ แล้วอันเนี้ยเราก็ไปผ่าตุ๊กตามา
เอาของใครมาผ่า
ของแม่ดิ เราไปผ่าตุ๊กตามาเรื่องจริงเลยผ่าเมื่อเช้า เพราะว่าเราไม่มีไง
อืม แล้วทำไมเราถึงใช้สำลีไม่ได้
แล้ว เปลือง ก็เนี่ยเดี๋ยวพอเราทำคลิปเสร็จใช่ป่ะ เราอ่ะก็จะแกะออกแล้วเราก็จะเอาไปยัดตุ๊กตาแล้วก็เย็บ
ไม่ได้ไม่ได้มันถึงจะเล่น
อ๋อ ก็เล่นอ่ะ แล้วมันก็จะพอมันเสียแล้วเราก็เอาคืนมาได้เหมือนเดิมถูกไหม
ไหม
ใช้ของที่เรามีให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ใช้ของที่เรามีให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราใช้สำลีปุ๊บใช่ไหม
อืม
มันก็จะเสีย
ของ
ใช่
ใช่
เราใช้ของที่เรามี แค่เราต้องเย็บกลับเข้าไปเท่านั้นเอง ได้ไหม อันนี้เราก็จะตัดให้เป็นแนวเหมือนโลโก้ TikTok นะคะ คือแบบไม่ได้วาดเส้นเลยนะ ตัดสดเลยอะถ้าเสียก็คือ
พัง
คือปิดคลิปเลย <laughs> เป็นคนทำงานไม่ละเอียดด้วย อันนี้ก็คือเราใช้สองแผ่นทาบกันนะคะ มันมีแผ่นข้างล่างอีกหนึ่งแผ่นเนาะ ที่ทาบกันเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบค่ะ ไม่ได้ไม่ได้กะเกณฑ์ถึงความสวยเท่าไหร่ เอาแค่แบบว่า
มันออกมันได้
มันอาจจะแหว่งแหว่งว้าวๆนิดนึงนะคะ ตามภาษาคนที่แบบว่า ไม่ค่อยได้ทำ
อ่า
ได้หรือยัง
ได้แย้วสวยแย้วด้วย
TikTok
อ้าวโหยับเลย
อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดอีกหนึ่งแผ่นค่ะ โดยที่เราก็จะเอากระดาษสองแผ่นเนี่ยทาบกันเนาะ หน้าหลังแล้วเราก็ตัดเลย
อันนี้ก็ TikTok เหมือนกัน
ทำไมเราถึงใช้โลโก้ TikTok
เพราะว่าเราชอบเต้น TikTok อะ
เพราะว่าอุงอิงชอบเล่น TikTok แล้วเดี๋ยวเราอุงอิงจะเอาไปเล่นใน TikTok อีก
แต่สีเนี้ยสวยมากเลยนะคะทุกคน มันแบบมันเป็นสีดำอะแล้วก็แบบสีตรงนี้มันก็จะเป็นแบบพาสเทลพาสเทลหน่อยๆ ตรงปีกเยี่ยม
อุ้ย
ที่ว่าโดนมือ
ไม่โดน เราฉลาดนะ
<laughs>
อย่าขำสิ อันทำไมอันนี้มันไม่ได้ไหม
ได้
โอเคนะ
โอเค
มา ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ขั้นตอนของการรอคอย จะล่วงหรือจะรุ่งก็ตรงนี้แหละ เราจะติดสกอตเทปลงโลโก้ TikTok ค่ะ เพื่อ เพื่ออะไรไม่รู้
อ้าวโอ้
เพื่อที่ให้บีบไปแล้วมันไม่ขาดไง สกอตเทปก็ม้วนอุ้ย
โอ้ยตกใจ
ม้วนละยี่สิบนะคะ
อยากได้ไหมคะ มาซื้อต่อได้นะ
อุ้ยแต่เราติดไม่เนียนนะ เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เป็นไร ไม่เนียนไม่เป็นไร เราเล่นเอง ไม่ต้องซีเรียสก็ได้
อ่าจริงๆที่แม่เขาที่แม่เห็นเขาทำมานะ ที่คนต่างชาติทำมานะ
อืม
เขาทำอันเล็กนิดเดียวแหละ แล้วทำไมเราทำใหญ่ขนาดนี้
เราแค่อยากให้มันแบบ
โอ้ย
ปัง ปังปุริเย่อะแม่
เว้ย นั่นไง พลาดแล้ว
ไม่เป็นไร เฮ้ยได้อยู่เห็นไหมคะทุกคนแหมทุกคนจับไม่ถูกหรอกว่าตรงไหน
อ้าวทีนี้เอาออกไม่ได้แล้ว
อ่าออกได้สิ เออ
นี่ได้ออกมาแล้วค่ะ
สวย
ทำยังไงต่อ
ก็พับ
ทำไมวิ่งรู้ว่า
<laughs> ฉลาด จีเนีย
อันนี้เราตัดมุมออกนะคะ
โอเค
เห็นรอยตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรอกเห็นไหม
อ่า ทีนี้เรามาติด กระดาษแผ่นหลัง ใช่ไหมคะ กระดาษแผ่นหลังนี้เราติดไว้แล้วนะคะ
อืม
แล้วเราก็มาทาบกัน เราก็เดี๋ยวเราติดสกอตเทปค่ะ ขั้นตอนสำคัญมาอีกแล้ว
ติดตรงกรรไกร
No ติดตรงหน้าผากคนถ่าย
เอ้ยไม่ได้นะ
อันนี้เราจะติดไปตรงนี้เลยนะคะ ปั๊บ ครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่งเหรอ
คนละครึ่งโครงการรัฐบาลเลยลุงตู่ช่วยจ่าย
ลุงลุง
โอ้ย ขอประทานโทษค่ะ มีเกิดผิดพลาดนิดนึงนะคะ มาค่ะ อ่า อย่างนี้นะคะ เราก็จะกดทับมันลงไป ให้มันติดทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลัง
อืมงานนี้มันเนียบจริงๆ แล้วเราต้องเอาไบโพล่าของเรายัดเข้าไปด้วย แต่ว่าต้อง
ไบโพล่า
ต้องต้องทำให้มันครบๆก่อนแล้วก็ค่อยยัดทีเดียว
อ่า ทีนี้เราก็มาติดอีกข้างหนึ่งนะคะ
อู้
หนึ่ง สอง ปั๊บ
เป๊ะ อายะ สวยไหม สวยมาก
เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงคนคนคนทำ
โอ้
คนถ่าย
อย่า เดี๋ยวคนดูเขาอ้วกแตก อันนี้นะคะ ก็ได้อีกหนึ่งมุมเนาะ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยฝรั่งค่ะ เขาทำมาประมาณปีนึงแล้วนะ
<laughs> เราเพิ่งมาทำ
ซึ่งเราดูแล้ว เราใช้เวลา เราใช้เวลาสำรวจโลกมาประมาณ
ปีหนึ่งเต็ม
ปีหนึ่งแล้วเราก็ได้เริ่มทำบ้าง
ๆก็สองปีเลย
เพื่อเจอว่าบ้านเนี้ย อ่า เรามาติดมุมนี้นะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่ารู้แล้วว่าว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
มุม
แล้วก็จะย้ายหนีแหละ เพราะว่ารู้สึกว่า ทำอะไรกันวะ นี่ เสร็จละ เราก็จะมายัดโพลีเอสเตอร์กันนะคะ
ไปผุดละ
มันเป็นถุงกระดาษทุกคน
อันเนี้ยเอาไว้ใส่อ่างเปาต้องใส่อ่างเปาให้หนูก่อนเดี๋ยวถึงแม่จะใส่อันนี้ได้
ได้
เอ้ยสิบบาท
สิบบาทก็มีค่ะ เติมเกมไม่ได้องเองไม่เอาหรอก
เอาอีกสิบบาทสิบยี่สิบบาทจะได้นะ
อันนี้เรายัดเข้าไปค่ะ เรายัดยัดยัดเข้าไป
มันจะนิ่มไหมอ่ะ
หืม
มันจะนิ่มไหม
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพิ่งทำเหมือนกัน อยากได้เล็กหรือใหญ่ว่ามาอ้วนหรือผอม
อยากได้ใหญ่ๆ อ้วน แต่ได้แบบตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
นี่ค่ะ เราก็ยัดมันเข้าไปนะคะ
เป็นของเล่นใหม่เหรอ
เฮ้ยตูดแตก เอาทีนี้มืออีกข้างจับไว้หน่อย เนี่ยต้องมีประโยชน์
จีมือ
เพราะว่าถ้ามือมีประโยชน์ข้างนี้ข้างหนึ่งเราก็จะตัดทิ้ง
เอาตัดให้เดี้ยง
มาค่ะ
แล้วน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
เธอจับดีๆสิเธอ
เอ๋เหมือนึงให้จับกล้องมือนึงให้จับแหน่สุดยอดเลย
เลิศค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสภาพ
ฝีมือเป็นไงเป็นไง
แม่ต้องบีบไปดูก่อน เฮ้ยแต่มันก็นิ่มอยู่นะ อะดูความสโลว์ของมันนี่ โอ้โหไปกลับ มันไม่กลับ มันก็ได้เหมือนกันนี่ไงเห็นไหม
อันเนี้ยฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆได้ไง กลับไหม
ไม่กลับ ได้อยู่แหละ เอ้ยได้อยู่เห็นไหมดู ได้อยู่ มีดีแยกมีดีแยก
อุ้งอิงพูดจาเอาใจได้ดีมากเลย
นี่ เป็นไง เป็นไง
เห็นไหมมันคือที่บริหารมือแม่บอกแล้วไม่ใช่ pop it เสียงอะไรดังขึ้น
มาถึงอันนี้อันนี้ไม่
นั่นแหละเสียงอะไรเสียงอะไร
แม่ เสียงเสียงลม
อืม จบยัง
จบยา
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปอะไรนะ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ที่บริหารมือแม่แม่ตั้งชื่อให้มันไม่ใช่เหรอ
ที่บริหารมือ TikTok เย้ ไปดีกว่า
ไปแล้ว
สำหรับคลิปนี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
้
subscribe ให้เองด้วยนะคะโอ้โห วันนี้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ